กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จัดงานวันพร้อมญาติทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่ หนึ่ง ณ พันร้อยโรงเรียนจปรที่สนามหน้ากองบังคับการกองร้อยที่หนึ่ง พันเอกวัชระว่องวิการ ผู้บังคับกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นประธานกล่าวเปิดงานวันพร้อมญาติทหารใหม่ รุ่นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่งโดยมีญาติทหารใหม่จังหวัดนครนายก และจังหวัดใกล้เคียง ได้เตรียมนำอาหารกลางวันมาเลี้ยงสังสรรค์ และไต่ถามความเป็นอยู่ในการที่ลูกหลานเข้ามาทำหน้าที่รับใช้ชาติ หลังจากผ่านการฝึก และในวันพร้อมญาติทหารใหม่ได้มีครอบครัวและญาติจำนวนมากเข้าร่วมในงานวันพร้อมญาติทหารใหม่ ภายในงานได้จัดการแสดงของทหารใหม่ให้ผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ได้ชมการฝึกบุคคลในเบื้องต้น ชมการแสดงมวยไทย ชมการแสดงยิงปืนฉับพลัน ชมการปฏิบัติทางยุทธวิธี และการแสดงมุทิตาจิตของทหารใหม่ พร้อมทหารใหม่ได้พบญาติ ด้วยกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จัดให้มีงานวันพร้อมญาติทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่ง เพื่อรับการฝึกจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสอง นาย โดยแยกเป็นสังกัดดังนี้ เช่น กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง นาย โรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จำนวน สิบเก้า นาย โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก จำนวน ยี่สิบเอ็ด นาย โดยมีภูมิลำเนา สิบสาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดน่าน ห่วงการฝึกตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทหารใหม่สามารถปรับสภาพความพร้อม ทั้งทางร่างกายและจิตใจ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน มาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหาร ปรับคุณลักษณะและท่าทางของทหาร เรียนรู้วิธีปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันภายในกลุ่มกองการปลูกฝังให้เป็นผู้ให้ เป็นผู้มีจิตใจดี มีคุณธรรม มีอุดมการณ์ความรักชาติ และยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหารใหม่ จึงได้จัดให้มีงานวันพร้อมญาติใหม่ขึ้น ณ กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
อาทิตย์กองแก้ว ผู้ฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้นำทหารใหม่ วันนี้พร้อมแล้วครับ
เป็นสังกัดดังนี้ กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสิบสามจังหวัดได้แก่ จังหวัดนครนายก จังหวัดน่าน ช่วงการฝึกตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือนมาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหาร จึงจัดให้มีงานวันพร้อมญาติทหารใหม่ขึ้น ณ กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อย ในลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อย
นะครับ ทางกองพันทหารราบ รู้สึกยินดี มาจากพลเรือนนะครับ เข้ามารับการฝึก ทหาร ในห่วงระยะเวลา สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กองทัพบกได้
รุ่นเก่า สำหรับด้านหลังนะครับ ของ คำบอกคำสั่งนะครับ ทหารใหม่ก็จะคุ้นเคย กับคำสั่งแล้วก็สามารถปฏิบัติได้ นะครับ นะครับ
นะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ อ่าทางด้านหน้าเลยฮะอยู่ใกล้ๆนะครับน้องๆทหารใหม่นะจะได้ดูการปฏิบัติ เป็นกำลังใจนะครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับพอได้ยินเสียงปรบมือของญาติๆเนี่ยหายเหนื่อยเลยครับ
ครับผม ครับ
ฝึกในเรื่องของศิลปะป้องกันตัว
ครับ
นั่นก็คือแม่ไม้มวยไทยนะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าโรงเรียนนายร้อยเนี่ยเรามีอาจารย์
ครับ
กองพละศึกษานะครับ
นะครับที่
กำกับการแสดงโดยครูจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับครูฟอร์ดครับผม
มาไกลจากนครศรีธรรมราช
นะครูฝึกเราพางหน้าด้วยนะ นะครับสำหรับการแสดงในชุดนี้นะครับ เป็นการแสดงเรื่องของการใช้วุธแบบฉับพลัน
ทำไมเราต้องฝึกการยิงปืนฉับพลันครับ
นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างนะครับ เวลาที่เข้าในพื้นที่นะครับ เราจะต้องปฏิบัติการโดยฉับพลันบางครั้งบางทีเรา
จะมีผู้บังคับหมู่นะครับอัตราชั้นยศจ่าสิบเอก ลงแล้วนะครับตอนนี้สมมติว่าผ่านแนวตีแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ที่กำบัง นะครับ
ครับ
เคลื่อนที่ด้วยการโหนะครับ คือการวิ่งซิกแซกสลับไปมา แล้วก็เข้าที่กำบังนะครับการสไลด์การโน้มตัว
นะครับ เพื่อลดการตรวจการนะครับจากข้าศึก
ครับยิ่งเข้าใกล้มากๆต้องเป็นคานต่ำหูนี่ต้องติดดินนะครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้นะครับ
ผู้ปฏิบัติการนะครับ
เดินทีแล้วนะครับครับผมผู้บังคับหมู่สั่งแล้วกวาดล้างนะครับ ปืนประทับไหล่ประทับสะโพก
นะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองจำไม่ได้นะครับ
หมูออมสิน
ครับ
News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน